ครับ วันนี้วันที่2 ธันวาคม 2563ขณะนี้เวลา 6:55 นาที ที่ผมยืนอยู่ในขณะนี้นะครับ เป็นคลองท่าดี ตำบลท่าดีอำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราช นะครับขณะนี้นะครับมวลน้ำจากเถือกเข้าล่วงนะครับ ถึง นะครับได้ ไล่ลงมาสู่นะครับบริเวณคลองท่าดี ในขณะนี้ปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากนะครับพี่น้องที่อยู่ในเขต นะครับเทศบาลนะครับ ประมาณอีก3 ถึง 4 ชั่วโมง นะครับ ให้ระมัดระวังหรือว่าในเมืองในขณะนี้ในตัวเมืองนครศรีธรรมราชไม่แน่นะครับช่วงนี้นะครับ อาจจะน้ำท่วมไปแล้วนะครับแต่ระวังมวลน้ำอีกระลอกหนึงนะครับ ถึงขณะที่ผมยืนอยู่นี้นะครับฝนก็กำลังตกลงมาอย่างหนักนะครับ พี่น้องที่อยู่ในเขตนะครับเทศบาลคงจะเตรียมตัวอพยพแล้วนะครับ ในขณะที่พื้นที่ ไล่พื้นที่นะครับน้ำท่วมเป็นจำนวนมากนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปบริเวณนะครับในตัว นะครับ คอสะพานนะครับในการบริเวณในน้ำนะครับถึงจะไล่ลงสู่ตัวเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ นี่ครับ นะครับนี่บริเวณน้ำนะครับ รถยังสัญจรไปมาได้ตามปกติ ในขณะนี้นะครับพี่น้อง นี่คือนะครับตัว บริเวณคลองถาใหญ่หรือว่าคลองท่าดี นะครับขณะนี้นะครับ น้ำได้ท่วมนะครับ ที่เขาทำไอ้ นะครับฉายคว้างวายนะครับท่วมหมดแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นพี่น้องในตัวเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ ต้องรับ นะครับ ภาระหนักแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเตรียมตัวนะครับเตรียมตัวนะครับมวลน้ำจำนวนมากนะครับ ผมเอกวิทย์จุมพลนะครับ รายงานจากคลองท่าดีนะครับอำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ความคืบหน้าเป็นอย่างไรจะรายงานเป็นระยะระยะต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ